สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สองเฒ่าไกลบ้านจ้า มื้อนี้มาพ้อกันยามมื้อแลงเนาะจ้า วันเสาร์เนาะอ้าย
แม่นคุณแม่น
จ้า อ้ายเพิ่นก็ไปตลาดมาจ้า มื้อนี้อ้ายได้อิหยังมาจากตลาด
ได้ปลาซิวครับพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดหยังคุณ
หมกหม้อปลาซิวจ้า
แม่นคุณแม่น ไปเฮ็ดเลยนะคุณเนาะ
จ้า ก็สิมีกับข้าวสองอย่างเด้อพี่น้อง มีเฮ็ดหมกหม้อกับตำบักหุ่งคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง แม่นบ่อ้าย
แม่นคุณแม่น
อุ้ย <laughs> คือจัง
เฮาจังบ่ได้ปรุงหลายคุณ เฮาจังบ่ได้ปรุงหลาย
ตกใจอ้ายเพิ่นใส่เกลือหลายๆ พี่น้อง สิบ่เค็มติ
บ่คุณ เฮาจังบ่ได้ใส่อันนั้นหลาย จังบ่ได้ปรุงหลาย ตะไคร้เนาะคุณเนาะ
จ้า ลมเย็นๆ มาเด้อพี่น้อง ยามฝนสิตกนี่
ผมใส่เกลือหลาย ผมจังบ่ใส่พวกน้ำปูน้ำปลาหลายครับพี่น้อง เน้นเกลือครับ ถ้าเป็นน้ำปลามันก็สิคาวเนาะคุณเนาะ
จ้า
เน้นเกลือเป็นหลักกับปลาร้า ปลาร้าปลาแดกบ้านเฮานี่แหละครับ ตำตะไคร้กันครับพี่น้อง
จ้า ช่วงที่อ้ายเพิ่นตำมันตะไคร้เด้อจ้าพี่น้อง ส่วนผสมที่ใส่ในอันหมกหม้อปลาซิวก็จะมีหอมหัวแดง กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พริกสดเนาะจ้า แล้วก็ใบผักอีตู่หรือใบแมงลักเนาะจ้า แล้วก็นี่ปลาซิวจ้า ปลาซิวน้อยเนาะจ้า แล้วก็จะมีอันนี้ล่ะจ้า ตะไคร้ที่อ้ายเพิ่นตำ กับบักพริกแห้งเนาะจ้า จ้า ตามด้วยกระเทียมจ้ะพี่น้อง ตำแหลกบ่อ้าย
หรือว่าตำพอแตกๆ พอแตกๆ ก็สิหอมคุณมา
จ้า สัปดาห์ที่แล้วชลบุรีหนาว สัปดาห์นี้ฮ้อน
แม่นคุณ แม่น แม่น
โอ้ อากาศ
จักสิปรับตัวจั่งใดครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ สัปดาห์ที่แล้วหนาวคักอีหลีเลยเนาะ
แม่น
ลมเย็น
ตำหอมพอแตกๆ ครับผม มันนี่ แล้วแต่ไผมักแหลก ถ้าแหลกก็มักตำแหลกครับ
จ้ะ
แต่เราจะตำแตกๆ เนาะคุณเนาะ
จ้ะ จ้าพี่น้อง ปรุงรสเด้อบัดจ้าพี่น้อง
ล้างครกจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เอาน้ำล้างครกจักหน่อย พี่น้องครับ บางอันผมใส่เกลือหลาย ผมใส่ปลาแดกน้อย พอมีกลิ่นนะครับ ใส่หน่อยครับพี่น้อง ตามด้วยชูรสเนาะคุณ
จ้า
ชูรสเนี่ยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดครับพี่น้อง ใบมะกรูดมันสีจักหน่อย ผักอีตู่ครับพี่น้อง อ่ะ คนครับผม พอตั้งไฟแล้วมันคนบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ต้องปล่อยให้ปลาสุกไปเอง น้ำแห้งไปเองครับ
ถ้ามีใบตองคือสิหอมหน่อยนะ
แม่นคุณแม่น เฮาใส่เครื่องเทศหลายเลยครับพี่น้อง เฮาย้านคาวครับ แต่ว่าถ้าเครื่องเทศถึงมันก็บ่คาวนะพี่น้อง แต่ผมจะเติมน้ำไปอีกหน่อยนะคุณเนาะ
จ้ะ
หอมครับพี่น้อง หอมหอมครับผม ไปคุณเฮาบัด
จ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟด้วยจ้ะ
เอาอันนี้มาแล้วคุณเนาะ ลืม ลืม
กำลังสิบอกว่าไปตั้งไฟ
ลูกโดดครับพี่น้องนะครับ ใส่ลูกโดดแถมลงไปหน่อยครับ อ่ะ ไปคุณบัด
จ้า โอ้ จ้ะพี่น้อง หม้อแห้งแล้วจ้า พอดีแล้วติอ้าย
พอดีแล้วครับ สิปิดไฟแล้ว แห้งหมดแล้ว
โอเคจ้า ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งอีกแล้วแม่นบ่อ้าย
แม่นคุณแม่น
เฮ้ย แต่ว่าโดนแล้วเนาะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้วเฮาบ่ได้กินเลยเนาะ
แม่น
อาทิตย์ที่แล้ว กินเมนูอื่น ใส่สามหน่วยจ้ะพี่น้อง
อ่ะ บักเขือเนาะ
บักเขือ อ้ายเพิ่นไปเก็บมา ได้หลายบ่อ้าย
ได้หลายอยู่เด้อคุณ
ดกอยู่เด้เนาะทางนั้น
แม่น
โอ้ย ยุงก็หลายพี่น้อง
โอ้ ตกไงนะคุณ
แต่ลืมเปลี่ยนเป็นกางเกงขายาว
น้ำมะขามเปียกคุณ
อ้ายอย่าใส่หลายเด้อ มันสิส้ม
พอเนาะ
จ้ะ
จักซ้อนคุณ
สองเนาะ ตำน้อยๆจ้ะพี่น้อง น่ะ อ้ายอยู่
ใส่หลาย ใส่หลาย ผงชูรส ลองตำถาดลงมือที่มือมาเฮาคุณ
บ่ ใส่อิหยังแหน่
ใส่กุ้ง ใส่หอย ใส่หมึกอย่างเงี้ยเนาะ
เห็นให้เจ้าอันตำเผ็ดๆเนาะ
แม่น
ก็อยากนำอยู่เด้ แต่ว่า
กินบ่ได้
กินบ่ได้
ถ้ากันกินเผ็ดบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง กินได้น้อยๆนึงครับ กินแล้วก็แสบท้องเนาะคุณเนาะ
แม่นจ้ะ อันนี้ก็สิเผ็ดบ่นี่ สามหน่วยเฮา เอาซิมเอา
ซิม
เอาซิมก่อน ปลาแดกบ่ บ่ใส่หลายเด้อ
โอ้ เผ็ดอะ
โอ้ สามหน่วยพี่น้อง พริกอันนี้ พี่น้อง
พอปะ
พอแล้ว
เอาเลยเนาะ
จ้ะ
พอแล้วครับพี่น้อง แต่บักเขือคืนมานำพี่น้อง เอาบักเขือคืนมาลวกนำครับ
จ้ะ ตำบักหุ่งบ้านๆเฮาพี่น้อง
ใส่บักเขือเคี่ยน้อยครับผม
ปีนี้ประสบความสำเร็จในการปลูกบักเขือเคี่ยเนาะ
แม่นคุณ บ่ได้ซื้อบักเขือเคี่ยกินครับพี่น้อง ดีเลย เอาคุณครับ เรียบร้อย
จ้ะ มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเนาะจ้า ตำบักหุ่ง หมกปลาซิว ผักลวก ถั่ว กองข้าวอ้ายเพิ่นขาดนิดนึงจ้ะพี่น้อง
พี่น้องครับ มาเลยครับเด้อ กินข้าวครับ หมกปลาซิวนะคุณเนาะ
แม่น
หมกปลาซิวครับพี่น้องนะ ผมคุยยักบาทกันครับ
จ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
แม่นคุณแม่น
กินข้าวแลงนำกันจ้า
ยุงก็หลายครับพี่น้อง
<laughs> ยุงกัดอ้ายเพิ่น กองข้าวอันปากกะบานๆเนาะอ้าย
กองข้าวขาด
จ้า
พี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยครับพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
แม่บ้านผมซิมมาสั่นมัน
<laughs> แม่นจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง แล้วก็หมกปลาซิวเนาะอ้ายเนาะ แล้วก็บักเขือหยังกะ บักเขือคืน คืนบ่อ้าย
ดีได้เท่าลวก
ถ้าบ่ลวก ถ้าบ่ลวกกินบ่ได้เด้อ้าย
แม่น หมกปลาซิวนี่บ่ได้กินโดนแล้วคุณเนาะ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บๆครับ
จ้า ขมบ่อ้าย ขมขี้บ่
ขมนิดนึง
กินฮอดลูกโดดบัดนี้
พี่น้องครับ ลูกโดดครับ เอาหน่อย
อ้ายคือว่ากินเผ็ดบ่ได้บัดนี้
อ่ะ เฮาก็บ่เอาหลายเนาะ กินมื้อเดียวพอคุณ กินพอมันใส่ เฮาใส่ไปแล้วเนาะ ถ้าเป็นใบตองให้แซ่บกว่านี้คุณเนาะ
แม่น
มันสิหอม
หอมใบตองแห้งๆหน่อยเนาะ
ผมลืมซื้อใบตองครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นบอกไปซื้อเนาะ
<laughs>
ตอนไปตลาด โอ้ย พี่น้องยุ่งหลายๆครับ
เสียดายอันต้นกล้วยเฮาเนาะอ้ายเนาะ ถ้าบ่เป็นโรคเฮาสิบ่ได้ซื้อดอก
เมื่อกี้ขึ้นก็แซ่บพี่น้อง ซื้อมาสองถุง
แม่นจ้ะ
เอาคุณมาไปกินข้าวบัดนี้คุณ
จ้า พี่น้อง อันไก่กับอ้ายจะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ในเพจสองเฒ่าไกลบ้านจ้า ทางยูทูบกับทางเพจเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ